ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาเล่าถึง ก็เป็นประจำวันนะครับ วันนี้เช้ามืดของวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผมตื่นตั้งแต่ตีสี่ ตีสี่ครับ แล้วก็เตรียมเสบียง เตรียมเสบียงต่างๆ แล้วก็เตรียมอุปกรณ์ ในการเฝ้าถ่ายภาพครับ ก็ ตื่นตีสี่เตรียมทุกอย่างเสร็จประมาณ เกือบเกือบตีห้า ประมาณตีห้าครับ แล้วก็ผมก็เดินจากที่พักผมที่ผูกเปนอนในป่ากลางป่า มายังจุดหมาย ก็ตอนนี้ประมาณตีห้า สี่สิบ ผมก็จะเตรียมอุปกรณ์กล้องครับเรียบร้อยครับตัวนี้ครับ อันนี้กล้องตัวใหญ่ แล้วก็ตัวนี้นี่ตัวนี้เห็นไหม แสงสะท้อน ตัวนี้กล้องตัวเล็กครับ แล้วก็ ผมมีของเล่นอีกชุดหนึ่ง มันก็ไม่ของเล่นอะนะ เป็นไมค์ ไมค์ตัวที่ทำ เอ่อ เป็นไมค์นอกครับ อะไรนะ ชื่อ เซน ผมก็ลืมชื่อครับ พอดี ได้จาก เอ่อ ร้านโฟโต้ไฟล์ครับ นี่ อ๋อ Sennheiser ครับ Sennheiser เอ่อ ผม test แล้ว ไมค์ตัวนี้ใช้ได้ผลดีครับ แล้วก็ตอบโจทย์ ในการเก็บ เก็บรายละเอียดเรื่องเสียงนะครับ ตอบโจทย์มาก ผมก็เอาไมค์เนี่ยไปไว้ที่ จุดหมายที่ผมจะ เล็งที่จะถ่ายครับ ผมต้องการ เสียงนก ที่ลงไปโฉบน้ำ แล้วขึ้นมาอาบน้ำ แล้วก็ ตอนนี้เขาโฉบลงไปจับปลา เราก็อยากได้ยินเสียงตรงนี้ ให้มันชัดขึ้น ก็คอยติดตามครับว่าวันนี้เป้าหมายจะสำเร็จไหม ถ้าสำเร็จแต่จะมีภาพไปฝากให้ชมกัน ตัวนี้ครับใหม่ อันนี้ติด เดี๋ยวผมจะลองออนใหม่นะ เพราะใกล้สว่างแล้ว ใหม่ออนแล้วครับ นี่ไมค์ออน ไมค์สองตัวครับ สัตว์ป่าเริ่มร้องแล้ว ก็ เดี๋ยวมาคอยติดตามกันครับว่า ภารกิจชิ้นนี้ผมจะสำเร็จหรือไม่ สวัสดีครับ อีกอีกเรื่องครับ ต่อจากเมื่อสักครู่ เนี่ยผมอยู่ในดงทากจริงๆเลยดู เห็นไหม หลายตัวมากครับ เนี่ย พื้นที่นี้มีแต่ทากครับ ทากเยอะมากๆ ตัวแล้วก็ใหญ่ ดูดเลือดก็เก่ง ถ้าเป็นอาหารได้นะ จับไปเป็นอาหารแทนเสบียงนะครับ โอเคครับ ไว้เจอกัน สวัสดีครับ